สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หลังจากเหตุการณ์การจลาจลบุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 บริษัทสื่อสังคมออนไลน์ยักษ์ใหญ่หลายแห่งได้ตัดสินใจระงับบัญชีของนายโดนัลด์ทรัมป์โดยให้เหตุผลว่าข้อความและวิดีโอของเขาอาจยั่วยุให้เกิดความรุนแรง โดยแพลตฟอร์มวิดีโอชื่อดังอย่าง YouTube ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Alphabet ก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นก่อให้เกิดการถกเถียงใหญ่ในสังคมอเมริกันระหว่างฝ่ายที่เห็นว่าสื่อสังคมออนไลน์ต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของสาธารณะ กับฝ่ายที่มองว่าบริษัทเอกชนกำลังละเมิดเสรีภาพในการแสดงออกของผู้นำทางการเมือง ต่อมานายทรัมป์และผู้พ้องได้ฟ้องร้อง YouTube โดยอ้างว่าการปิดกั้นบัญชีเป็นการละเมิดสิทธิ์และสร้างความเสียหายต่อการสื่อสารกับผู้สนับสนุน คดีความยืดเยื้อมาหลายปี จนในที่สุดเมื่อปลายเดือนกันยายนปี 2568 นี้ ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงยุติข้อพิพาทโดย YouTube ยอมจ่ายเงินรวม 24 ล้าน4แสนดอลลาร์สหรัฐเพื่อปิดคดี โดยไม่ได้ยอมรับว่ามีความผิดใดๆ โดยในจำนวนเงินดังกล่าวกว่า 22 ล้านดอลลาร์จะถูกนำไปมอบให้กับ Trust for the National Mall เพื่อสนับสนุนโครงการก่อสร้างห้องบอลลูนที่ทำเนียบขาว ซึ่งเป็นโครงการที่นายทรัมป์สนับสนุนอย่างแข็งขัน อีกประมาณ2ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐจะถูกจัดสรรให้ผู้ร่วมฟ้องรายอื่น เช่น องค์กร American Conservative Union และนักเขียนชื่อดัง นาโอมิ วูฟข้อตกลงนี้ยังระบุด้วยว่าแพลตฟอร์ม YouTube จะไม่ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายหรือระบบใดๆบนแพลตฟอร์ม อย่างไรก็ตามกรณีนี้ยังต่อเนื่องจากนายทรัมป์ที่เคยบรรลุข้อตกลงยุติคดีกับบริษัทโซเชียลมีเดียรายใหญ่อื่นๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Meta ซึ่งดูแล Facebook และ Instagram โดยยอมจ่าย 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึง X หรืออดีตแพลตฟอร์ม Twitter ที่ยอมจ่าย 10 ล้านดอลลาร์เพื่อปิดคดีอีกด้วย